ครับหลังจากที่กลับมาจาก ลงไปดูนาข้าวนะครับ ก็กลับมาก็ทำความสะอาดรถนะครับ ทุกท่านนะฮะ FC เดี๋ยวจะล้างแล้วก็ตากไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวแอดก็เดี๋ยวจะไป อาบน้ำนะครับ เพราะว่า ประกันใกล้หมดนะฮะเมื่อกี้พอดีเหลียวดูโอ้หมดเดือนนี้พอดีเลย เดี๋ยวก็จะ ไปทำการต่อประกันรถนะครับที่ อยู่ใกล้ๆนี่นะครับประมาณ 400 เมตรนะฮะ อยู่อีกฝั่งตรงข้ามของบ้านแอดนะฮะนะอยู่ทางไปวัดป่านั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็จะเอารถไป ติดต่อนะครับ ประกันเนาะ ต่อประกันรถนะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้เสียกี่บาทนะต้องไปหาสมุดคู่มือรถด้วยนะครับ รถไม่ได้ใช้ก็ฝุ่นเกาะครับ ทำความสะอาดล้าง เรียบร้อย ตากให้แห้งสักหน่อย พอดีเลยเราไปอาบน้ำกลับมาก็ เอารถไปต่อประกันนะ เห็นงานที่ต้องทำแล้ว ต้องได้กระเทาะ คอกให้กับเด็กๆด้วยนะครับพี่ FC เดี๋ยวผมไปเอาค้อนตีมา กระเทาะค้อนไอกระเทาะคอกนะครับ เอาตัวกั้นออกหรือว่าไม่เอาออกดี บางทีเราอยากขังเขา เวลาอันนั้นสักหน่อยถ้าเราออกเราจะไม่มีที่ขังเขานะ มองอีกมุมนึงเนาะ คือเวลาแบบมีรถมาหรืออะไรเราไม่อยากให้เขา ออกมาข้างนอกถ้าเราออกหมดมันก็จะไม่มีที่กั้นเนาะพี่ เมื่อกี้ ถ้าเราออกหมดมันก็จะกลายเป็นว่า แก๊งหมาสี่ขานะครับ เขาก็จะไม่มีที่กั้นแต่เวลาเราอยากปล่อยเขาออกมาเล่นข้างนอกเราก็เอาอุ้มออกมาได้แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นเราอยากให้เขานอนเราก็เอาเข้าคอกได้เนาะ มันมองเป็นได้สองอย่างนะครับ เมื่อกี้กำลังจะไปเอาค้อนตีมา ทำอะไรบ้านผม ทำอะไรบ้านผมครับ ทำอะไรบ้านผมครับ สายหางด็อกแดกด็อกแดก ด็อกแดก ครับ ตอนนี้ปล่อยข้างนอกก่อน แต่ละวันนี่กลับเข้านอนข้างในนะ โอเคบอ โอเคบอ โอเค โอเคนะ พากันมอมแมม พากันมอมแมม กินนมแล้วพากันเลอะมากเลย เดี๋ยวล้างทำความสะอาด กระป๋องข้าวเขาก่อนนะครับพี่ๆ เอา กระป๋องไปล้างนะครับ แล้วก็ถังน้ำของ น้องนุกนะครับ ว่าง เห่าอะไรครับ เห่าอะไรครับ เดี๋ยวเอาถังน้ำอีกถังหนึ่งนะครับมาไว้ไข่นุ้ยกินน้ำเยอะนะครับเวลากลับมาบ้านผมจะพยายามล้างถังนะครับ อีกหนึ่งถังนะครับ น้ำ สองถัง เอาไว้ให้ไข่นุ้ยกินครับ ไม่ใช่ให้เด็กนะ น้ำสะอาดสองถังนะครับ แล้วก็ล้าง ที่ใส่นมนะครับ ให้กับเด็กๆนะครับ ก็จะมีนมกล่องนะครับที่เราซื้อไว้นะครับ ของน้องนุกก็2แพ็คนะครับ ของอดิศรอีกแพ็คหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ แพ็คสุดท้ายนะครับ เหลือแพ็คเดียวนะครับ เหลือแพ็คเดียว ตอนนี้ดูเขาแกล้งกันนะฮะ ตัวน้อยๆนี่เห่าเป็นเป็นนะครับ พี่ๆ FC นะฮะ ตัวเล็กๆนี่เห่าเป็นเป็นนะฮะ แก๊งหมาหมาเนี่ยนะฮะ ดู เอา ทำอะไรเนี่ย เอา ดู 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 ไข่ทุน ไข่ตุน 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 ไข่เจียว ไข่ปิ้งนะฮะ สามหนุ่มนะฮะ ไข่ดาวกับไข่หวานคือสองหญิงนะครับ นี่ โอ้โห ไข่เจียวตบหัวเลยนะครับเมื่อกี้ ไปละ นู่น จะปีนขึ้นคอกแล้วครับ ไข่เจียว นู่นน่ะ โอ้โห เก่งจัง โอ้โห ปีนเป็นเว้ย <laughs> ปีนเป็นเว้ยนะฮะ นู่นนะฮะ พระเอก อ้าว โอ้ย ช็อตเด็ด ตีลังกาลงครับ โอ้ย ไม่เป็นไรนะลูกนะ โอ้ อ๋อ ปีนขึ้นไปแล้วตีลังกาลงครับ เป็นยิมนาสติกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ โอ้ย โคตรโพ โคตรแตงนะฮะ นะ นี่นะ ลูกลิงครับ ลูกลิง ไข่ดาวไปซ่อนตัวแล้วครับ มีแพนด้าอีกตัวหนึ่งครับ น้องไข่ดาวไปซ่อนตัวอยู่นู่นนะ ออกมาแล้ว เล่นด้วยคนสิ เล่นด้วยคนนี่ นี่ นี่ นี่โอ้โห อันนี้เล่นมวยปล้ำกันนะฮะ รวมแก๊งกันละ ใครอย่าได้ผ่านหน้าบ้านนะ วิ่งไล่เลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวพอเด็กๆโตขึ้นสักหน่อยนะ ก็คงได้จำหน่ายจ่ายแจกไปนะฮะ พี่ๆ FC นะฮะ เพราะว่า สุนัขคอกแรกนะฮะ ตาม นั้นนะครับ ผู้ใหญ่เพิ่นทักมาเนาะนะครับ ก็บอกว่า จำเป็นไม่ให้เลี้ยงนะครับ คอกแรกต้องให้ปล่อยไปก่อนนะครับนะ คอกแรกเขาจะไม่นิยมเลี้ยงกันนะฮะ จะต้องแบ่งไปแม้แต่น่ารักขนาดนี้นะฮะ ก็ต้องให้คนอื่นเอาไปเลี้ยงนะฮะ ซึ่งเมื่อเช้าคุยกับพ่อไปแล้วนะฮะ พ่อก็บอกว่าก็แถวบ้านเราก็เป็นเหมือนกันนะฮะ บ้านที่สกลนครนะครับ ทางนครพนมก็เป็นเหมือนกันนะฮะ ก็ตัดใจนะ ตัดใจนะ แล้วแต่เวรแต่กรรมของเด็กๆนะฮะ แต่ว่าที่แน่ๆหนึ่งตัวนะครับ พ่ออดิศร จะเอาไปเลี้ยงนะครับนะหนึ่งตัว นั่นก็คือ ตัวหมีแพนด้านะไข่ตุ๋นนั่นเองนะครับนะพ่ออาจจะเอาไปเลี้ยงตัวหนึ่งนะตัวผู้นะครับ เพราะอยู่บ้านเหลือตัวเดียวนะฮะ ตัวผู้ก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่เดินมาอยู่เนี่ยมีแพนด้าตัวนี้ปลอกคอสีแดงเนี่ยนะ เจ้าไข่ตุ๋นเนี่ย ไข่ตุ๋นนะฮะ ก็จะไปเลี้ยงตัวหนึ่ง ก็เหลือ4นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ adisornfamily nukkyfamily บ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับ ลาไปก่อน สบายดี โอ้โหฉี่ให้พร้อมนะฮะ น่ารักเกินไปแล้ว เจ้าไข่ดาว